น้องใบบุญครับ มีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งถามน้องใบบุญเข้ามาว่า
ครับ
น้องใบบุญคะ ทำไมทุกวันนี้พี่มีแต่ความทุกข์ทางใจ ทำอย่างไรมีทางแนะนำไหมคะ
เราต้องมีความสิ่งที่เราพอใจครับ ถ้าเรา
อืม
ถ้าเราปล่อยวางเราก็จะไม่มีทุกข์ เราอย่า เราอย่าอยากได้สิ่งที่เรามากเกินไปครับ
อืม แล้วก็อะไรอีกคะ
แล้วก็ละความโกรธความโลภความหลงครับ
อืม แล้วก็ยังไงอีก มีอะไรแนะนำอีกไหมลูก
หมดแล้วครับ
หมดแล้วมีแค่นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
ถ้าเรา ถ้าเรายึดเราก็ทุกข์ ถ้าเราไม่ยึดเราก็ไม่ทุกข์ครับ
อ๋อเหรอลูก ถ้าเรายึดเราก็ทุกข์ ถ้าเราไม่ยึดเราก็ไม่ทุกข์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คำว่ายึดยึดอะไรครับ อย่างเช่นอะไรครับ
ยึดสิ่งที่เราอยากได้อยากมีครับ
อืม ถ้าเราไม่ยึดในสิ่งที่เราอยากได้อยากมีเราก็ไม่ทุกข์ใช่ไหมครับลูก
ใช่ครับ
โอ้โห อันนี้ฝากให้กับผู้ใหญ่ใจดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค ขอบคุณสำหรับคำถามผู้ใหญ่ใจดีหน่อยลูก
ขอบคุณครับ